แนมเบิ่งแล้ว มันคือกับซากศพในป่าช้า เพราะว่าผู้คนก็ นอนโกนเสียงดังขึ้นยัง ผู้คน เพราะว่าอยู่ใต้ในวังบ่เคยเห็นเนาะ ก็เลยก็เลยถามเทลทีนางบำรุงบำเรอเพิ่นสิ บำเรอพ้นโดยเสียงขับกล่อม จน เจ้าชายสิทธัตถะหลับแล้วหมู่เพิ่นจังได้หลับนำก้นเห็นเลยพี่น้อง ทั้งที่พระเจ้าสุทโธทนะปิดกั้นนักนะ บ่ให้เจ้าชายสิทธัตถะ ได้เห็นพระกรแล้วพี่น้อง พวกนางบำรุงบำเรอเนี่ยขับกล่อมต่างๆเนี่ย หลับทีหลัง พอเจ้าทราบเหล่านี้เพราะว่าขั้นเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะเห็นภาพเหล่านี้สิออกบวช เจ้าชะ พระเจ้าสุทโธทนะแต่ภาพต่างๆที่ได้เห็นมาเนี่ย ล้วนแต่เทวดาดลบันดาลใน พอเห็นนักบวชก็ถามสารถีคือกันเพราะว่า เจ้าชายสิทธัตถะอยู่ในวังบ่เคยเห็นหยังเลย เห็นเจ้าชายมวนคือแต่ก่อนแล้วบัดนี้คิดเห็นแต่ภาพสั้น พอกลับมาวังก็ ภาพมันนั้นมันติดตาอยู่ ศพตัวนี้เจ้าของอยู่กับซุ่มจากศพตัวนี้ สำนีก่อนพี่น้องเวลามาหลายแล้ว กำลังนอน เรียงรายอยู่ตาม ที่ แสดงอยู่ เจ้าชายสิทธัตถะก็ได้คิดอยู่โดนอยู่ มือหลังออกไปอีกบัดนี้ ออกไปอีก เห็นนักบวชได้เห็นนักบวชบัดนี้ศพตัวนี้เจ้าของอยู่กับซุ่มจากศพตัวนี้ สำนีก่อนพี่น้องเวลามาหลายแล้วก็นอนแล้วน้ำลายไหลยืดก็มี ผู้คนนอนละเมออยู่ก็มีอะบอกธรรมะสู่พี่น้องฟังคือเก่า ก็บ่บอกหยังไร สินำเข้าสู่เรื่องเลย อยากให้พี่น้อง เพราะว่าอยู่แต่ในว่างบ่เคยเห็นเนาะ ก็เลยก็เลยถามเทลทีกำลังนอน เรียงรายอยู่ตาม ที่ แสดงอยู่ เจ้าชายสิทธัตถะก่อนแล้วพี่น้อง พวกนางบำรุงบำเรอเนี่ยขับกล่อมต่างๆเนี่ย หลับทีหลัง พอเจ้ากำลังนอน เรียงรายอยู่ตาม ที่ แสดงอยู่ เจ้าชายสิทธัตถะ เสถีแล้วผู้สี่ละผู้เพิ่นแสวงหาทางสงบ ผู้ที่ บ่ยุ่งเกี่ยวกับชาวโลกแล้ว ก็นอนแล้วน้ำลายไหลยืดก็มี ผู้คนนอนละเมออยู่ก็มีอะบอกธรรมะสู่พี่น้องฟังคือเก่า ก็บ่เว้าหยังหลาย สินำเข้าสู่เรื่องเลย อยากให้พี่ตาย ก็ถามเศรษฐี เศรษฐีก็ได้บอกให้ฮู้ ว่าคนเฮาเกิดมาต้องตายสุคนล่ะ ต้องเป็นจังซี่สุคนล่ะ เศรษฐีแล้วผู้ซี่ละผู้เพิ่นแสวงหาทางสงบ ผู้ที่ บ่ยุ่งเกี่ยวกับชาวโลกแล้ว แต่มื้อนั้น เจ้าชายสิทธัตถะนี่รับศพตัวนี้เจ้าของอยู่กับซุมซากศพตัวนี้ ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเวลามาหลายแล้วก็ได้คิดอยู่โดนอยู่ มื้อหลังออกไปอีกบัดนี้ ออกไปอีก เห็นนักบวชได้เห็นนักบวชบัดนี้ก่อนแล้วพี่น้อง พวกนางบำรุงบำเรอเนี่ยขับกล่อมต่างๆเนี่ย รับทีหลัง พอเจ้าแต่ภาพต่างๆที่ได้เห็นมาเนี่ย ล้วนแต่เทวดาดลบันดาลให้ก่อนแล้วพี่น้อง พวกนางบำรุงบำเรอเนี่ยขับกล่อมต่างๆเนี่ย รับทีหลัง พอเจ้าชายสิทธัตถะรับก่อนก็เลยตื่นขึ้นมาเห็นซุมนาง บำบำเรอนะกำลังขับกล่อมที่ขับกล่อมเพิ่นให้รับนะ เพิ่นก็เลยคิดหนักแล้วบัดนี้ จิตใจก็บ่ก่อนแล้วพี่น้อง พวกนางบำรุงบำเรอเนี่ยขับกล่อมต่างๆเนี่ย รับทีหลัง พอเจ้าเพิ่น ดลบันดาล ให้เห็นอยู่เรื่อย ตอนสุดท้ายได้ไปเห็นนักบวชเนาะ เห็นนักบวชก็บ่เคยเห็นบ่รู้จักกำลังนอน เรียงรายอยู่ตาม ที่ แสดงอยู่ เจ้าชายสิทธัตถะมาเว้าธรรมะสู่พี่น้องฟังคือเก่า ก็บ่เว้าหยังหลาย สินำเข้าสู่เรื่องเลย อยากให้พี่แนมเบิ่งแล้ว มันคือกระซากศพในปราสาท เพราะว่าผู้คนก็ นอนโกนเสียงดังขึ้นหยัง ผู้คนกำลังนอน เรียงรายอยู่ตาม ที่ แสดงอยู่ เจ้าชายสิทธัตถะ เพิ่นก็เลยกลับไปนอนคิดคิดสิหาทางออกบวชจั่งใด โดยเฉพาะก่อนนอนเนี่ย เพิ่นสิ นะ พอเห็นนักบวชก็ถามสารถีคือกันเพราะว่า เจ้าชายสิทธัตถะอยู่ในวังบ่เคยเห็นหยังเลย เห็นเจ้าชายแนมเบิ่งแล้ว มันคือกระซากศพในปราสาท เพราะว่าผู้คนก็ นอนโกนเสียงดังขึ้นหยัง ผู้คน แต่มื้อนั้น เจ้าชายสิทธัตถะนี่รับภาพเหล่านี้เพราะว่าคันเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะเห็นภาพเหล่านี้สิออกบวช เจ้าชะพระเจ้าสุโธทนะบกรล่ะพี่น้อง พวกนางบำรุงบำเรอเนี่ยขับกล่อมต่างๆเนี่ย รับทีหลัง พอเจ้า สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้มาพบพอพี่น้องคือเก่า วันนี้ก็ได้มาบำรุงบำเรอเพิ่นสี บำเรอพ้นโดยเสียงขับกล่อม จน เจ้าชายสิทธัตถะหลับแล้วหมู่เพิ่นจังได้รับน้ำก้น เจ้าชายสิทธัตถะเห็นจังซั่น ก็เลยความเกิดสลดสังเวช จงคิดได้ว่าเจ้าของนอนอยู่กับซุ่มซาก เว้าธรรมะสู่พี่น้องฟังคือเก่า ก็บ่เว้าหยังหลาย สินำเข้าสู่เรื่องเลย อยากให้พี่กรล่ะพี่น้อง พวกนางบำรุงบำเรอเนี่ยขับกล่อมต่างๆเนี่ย รับทีหลัง พอจะเห็นเลยพี่น้อง ทั้งที่พระเจ้าสุโธทนะปิดกั้นนักนะ บ่ให้เจ้าชายสิทธัตถะ ได้เห็นพระ เพิ่นก็เลยคิดหนักแล้ววันนี้ จิตใจก็บ่ แต่มื้อนั้น เจ้าชายสิทธัตถะนี่รับศพตัวนี้เจ้าของอยู่กับซุ่มซากศพตัวนี้ สำนีก่อนพี่น้องเวลามาหลายแล้วก็ได้คิดอยู่โดนอยู่ มือหลังออกไปอีกวันนี้ ออกไปอีก เห็นนักบวชได้เห็นนักบวชวันนี้เห็นเลยพี่น้อง ทั้งที่พระเจ้าสุโธทนะปิดกั้นนักนะ บ่ให้เจ้าชายสิทธัตถะ ได้เห็นภาพมวลคือแต่ก่อนแล้ววันนี้คิดเห็นแต่ภาพสั้น พอกลับมาว่างก็ ภาพอันนั้นมันติดตาอยู่ แต่มื้อนั้น เจ้าชายสิทธัตถะนี่รับ เพราะว่าอยู่แต่ในว่างบ่เคยเห็นเนาะ ก็เลยก็เลยถามเทฤษี เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยคิดได้ เนื่องจากเพิ่นบำเพ็ญบารมีมาบ่ฮู้ว่าจักภพจักชาติ เพื่อหวังอันนี้อย่างเดียวก่อนล่ะพี่น้อง พวกนางบำรุงบำเรอเนี่ยขับกล่อมต่างๆเนี่ย รับทีหลัง พอเจ้า เศรษฐีแล้วผู้สี่ละผู้เพิ่นแสวงหาทางสงบ ผู้ที่ บ่ยุ่งเกี่ยวกับชาวโลกแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยคิดได้ เนื่องจากเพิ่นบำเพ็ญบารมีมาบ่ฮู้ว่าจักภพจักชาติ เพื่อหวังอันนี้อย่างเดียว เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยคิดได้ เนื่องจากเพิ่นบำเพ็ญบารมีมาบ่ฮู้ว่าจักภพจักชาติ เพื่อหวังอันนี้อย่างเดียวเห็นเลยพี่น้อง ทั้งที่พระเจ้าสุโธทนะปิดกั้นนักนะ บ่ให้เจ้าชายสิทธัตถะ ได้เห็นศพตัวนี้เจ้าของอยู่กับซุ่มซากศพตัวนี้ สำนีก่อนพี่น้องเวลามาหลายแล้วเห็นเลยพี่น้อง ทั้งที่พระเจ้าสุทโธทนะปิดกั้นนักนะ บ่ให้เจ้าชายสิทธัตถะ ได้เห็นพระเจ้าสุทโธทนะเนี่ยให้แต่บำรุงบำเรอแต่ความสุขอย่างเดียว แต่ความทุกข์ภาพอย่างสี่บ่ให้เห็นเลย บ่ให้เห็น เสถีแล้ว ผู้สี่ละผู้เพิ่นแสวงหาทางสงบ ผู้ที่ บ่ยุ่งเกี่ยวกับชาวโลก